ฉันจะเปิดอินเทอร์เน็ต ฉันจะเปิดหนังสือ เอ้า นี่คือการปล้น
โอ้ นี่เจ้าเด็กน้อยตรงนี้ห้ามเล่นสเก็ตบอร์ดนะเว้ยโถลุงห้ามผมไม่ได้หรอกนะ
ระวังกับระเบิด ฉันอยากจะเกิดเป็นพายจังเลย <laughs> ไม่ เฮ้ย นายชอบรองเท้าใหม่ของฉันไหม
แต่นายเป็นโซฟานะ
กูรู้แต่อย่าเพิ่งขัดได้ไหม มันได้ผล time machine ของฉัน
พระเจ้า ฉันก็คือสเต็กโกโซรัส
เร็วเข้ายิงกูที จะโยนไปแล้วเอารับนะลูก สงครามกล้วย
กล้วยพ่อง
ยู เอฟ โอ ด้วยพลังแห่งชีส ฮัจจะ ท้องฟ้าสวยจังเลย
ใช่มีแค่ผมคุณและก็ดวงจันทร์
เฮ้ย นายพูดจริงเหรอ ผลการผ่าตัดออกมาแล้วข่าวร้ายก็คือเสียงคุณจะดูเด็ก ว่าไงเจ้าเต่าน้อย
เพื่อนเฮ้ยเล่นเกมกัน
ไม่มีทาง นายชนะฉันตลอดเลยอะ
นี่ไม่มีใครชนะฉันได้
ระวังหน้าผา
Oh, okay.
ฉันอยากจะเห็นม้าบินได้จังเลย
โอ้
แม่แม่เต่าเต่าเต่า เอาฟังหน่อย
กูจะต่อยหน้ามึงแต่วันนี้เป็นวันพระ อ๋อไม่
โอ้ไม่ ฉันจะไม่เหยียบแกแน่
เอาละวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการยืนกัน และมึงไม่ผ่าน
หยุดนะ นี่คือตำรวจ ไม่มีทางจับตัวกูได้หรอก ก๊อกก๊อกใครเอ่ย ประตู มีคนบอกว่าแครอทอะบำรุงสายตา
แบบนี้ใช่ไหม
Hello. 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 Oh no.
อายลูกหมา อันที่รักระวังนะมันมีมีดด้วย
อะไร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 ไม่มี
Everybody do the flop.
สวัสดีเบอร์เกอร์
ฉันเป็นวัว อ้าว
และนี่คือสิ่งที่สนุกที่สุดที่คุณเคยเห็นจากระยะไกล
He's a magical pony flying through the sky on a magical
สอยมันซะ
วาดอะไรอยู่เหรอหนู หนูกำลังวาดหมีค่ะ
แดกมัน
เร็วเข้าห้ามคิดถึงแมว เอาล่ะเครื่องบินมาแล้ว